ตอนนี้เรามาถึงที่ airport ที่โดฮาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งขึ้นเครื่อง เอ้ยเพิ่งขึ้นรถนะครับ ก็ทุกคนหน้าตายังสดใสกันอยู่ อ่า ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
วันนี้วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
โอ้วันนี้รู้สึกว่าเรามาด้วยความสดชื่นและสดใสเราไม่รู้สึกเหนื่อยนะคะ ถึงแม้เราจะนั่งเครื่องบินมาเจ็ดชั่วโมงเนี่ยค่ะ แต่ว่าเรามาด้วยความรู้สึกว่าเราจะต้องเจออะไรในสิ่งที่ดีๆ ข้างหน้าเรามีเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเรามาด้วยความมุ่งมั่นของพวกเราคนโคราชและก็ประเทศไทยค่ะ
นะคนโคราชเพื่อโคราช เป็นยังไงบ้างครับพี่เหลียดอาจารย์
ค่ะ ก็ของเหรียญนะคะก็เต็มที่มาตั้งแต่ที่บ้านแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่โคราชแล้วแล้วก็ก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือคนโคราชให้กำลังใจทีมงานล้นหลามเลยค่ะ ให้พวกเรามาต่อสู้แล้วก็เอางานนี้กลับไปให้คนโคราชให้ได้ ซึ่งทางทีมงานก็เต็มที่ค่ะจะพยายามให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะก็งานนี้โคราชเราเตรียมตัวมาหลายปีแล้วนะคะ ก็คิดว่าในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นโอกาสนะคะที่ชาวโคราชแล้วก็ประเทศไทยนะคะ ก็จะได้ร่วมแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ได้มีมหกรรมนะคะ ระดับนานาชาติที่โคราชค่ะ
ครับผม ก็โดยส่วนตัวก็ดึกมากเลย <laughs> แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ก็มีความตั้งใจกันดีสุดๆ พร้อมกาแฟเช้านี้นะครับ ก็คิดว่ารอบนี้เนี่ยเราก็พยายามสู้ให้เต็มที่เนาะคิดว่าน่าจะสามารถนำงานดีๆ กลับไปให้ที่ประเทศไทยเราได้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน
This on, on behalf of A I P H. It is
يعني ثلاث أسابيع من لقاء الإكسبو.
วันนี้วันที่ สอง แล้วกับคณะโคราชนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยจริง ๆ เป็นวันที่ตื่นเต้นที่สุด เพราะว่าเราเองจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวานเนาะเพื่อที่จะทำ Final Pitch สำหรับวันนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่รู้ว่าเราจะเย่หรือเราจะ นะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้ทีมของเราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นกันมากนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยพลังงานนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็เหน็ดเหนื่อยกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา
วันนี้เป็นวันที่สองค่ะ อย่างที่หลาย ๆ คนกล่าวไว้นะคะ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยถึงขนาดสวดมนต์ค่ะ ขอพรย่าโมค่ะ ตั้งใจอธิษฐานมากค่ะ ขอให้ย่าช่วยให้เราได้รับงานนี้กลับบ้านเรา
เรามาทำดีให้เมืองคุณย่านะครับ ขอให้คุณย่าให้พรพวกเราทุกคนด้วยนะครับ สาธุจากโดฮาครับ
Now, with great honor, may I introduce Mister Rapipat Chantrasivong.
Blooms in Korat. It bloom and blossom.
ไม่ทราบว่าท่านผู้ว่ามีความมั่นใจแค่ไหนคะกับงานนี้ตอนนี้พวกเราก็รอลุ้นกันอยู่ข้างหน้าห้องนะคะ
นะครับถ้าถามถึงความมั่นใจก็เราก็มั่นใจเต็มที่มาตั้งแต่ก่อนเดินทางมาที่โดฮาแล้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมาก็ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องโดยการสนับสนุนของรัฐบาลนะครับ ให้มีการเตรียมการเป็นอย่างดีนะครับในทั้งในการ Site Inspection ครับแล้วก็ในการที่จะประชุมที่จังหวัดนครราชสีมาหรือที่กรุงเทพมหานครนะครับอันนั้นเป็นที่มาของคำว่ามั่นใจนะครับว่าวันนี้ น่าจะมีโอกาสที่จังหวัดนครราชสีมาจะได้รับข่าวดีในการเป็นเจ้าภาพจัดงานพืชสวนโลกในปี สองพันยี่สิบเก้า ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านอย่างนี้เอกชนก็ใจชื้นค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
พร้อมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านทูตค่ะท่านทูตเป็นท่านเอ่อประเทศไทยประจำกรุงโดฮานะคะ
ครับ
ท่านทูตมีความมั่นใจแค่ไหนคะว่าพวกเราจะได้งานกลับบ้านไปค่ะ
ก็ในฐานะผู้แทนของรัฐบาลไทยและประชาชนชาวไทยที่อยู่ที่กาตาร์ได้เห็นศักยภาพทุกภาคส่วนที่มาร่วมกันนะฮะภาครัฐภาคเอกชนนะฮะภาควิชาการนะครับจากหน่วยงานหลักๆทั้งจังหวัดทั้งกรมวิชาการเกษตรนะครับแล้วโดยสำคัญที่สุดคือพวกท่านนี่แหละครับพวกภาคเอกชนที่ลงทุนลงแรงมาตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มนะครับก็เรามีศักยภาพที่เราแสดงให้เห็นในเมื่อวันก่อนแล้วในการนำเสนอนะครับแล้วก็มั่นใจมั่นใจพอสมควรครับถ้าได้รับเลือกในวันนี้ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับยังมีงานที่ต้องทำกับทุกภาคส่วนอีกมากมาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหลิงครับ
ค่ะท่านผอเกษตรค่ะค่ะท่านผอมีความมั่นใจว่าเราจะคว้าสถานะเจ้าภาพพืชสวนโลกกลับไปเมืองไทยได้
ครับผม น่า
แค่ไหนคะท่าน
น่าจะน่าจะมีโอกาสที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าความพร้อมในครั้งนี้เนี่ยทางจังหวัดโคราชนะครับภายใต้การดูแลของท่านผู้ว่า โดยเฉพาะ ที่ไป present นะฮะทุกที่มาช่วยกันจริงๆ แล้วก็ทางทางเราก็ present กันอย่างดี แล้วเราก็มีทางสมาคมวิชาชีพ ซึ่งเป็นการเพิ่มจุดแข็งของเรา เพราะว่าเขาต้องการให้เราทำงานร่วมกับสมาคม พืชสวนให้เยอะๆ เพราะเขาเป็นสมาคมพืชสวนนานาชาติ เราเราก็ปรับในเรื่องของจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งในการ present ครั้งนี้ได้อย่างดีเท่าที่ผมรับทราบมานะครับ จากเพื่อนที่เป็นสมาชิกของทางสมาคม พืชสวนเอง
ฟังอย่างนี้เราก็ชื่นใจนะคะท่านก็เดี๋ยวยังไง
คนที่เราจะต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็คือท่านผู้ว่านะครับที่ได้ช่วย ผลักดันนะครับ ก็ต้องขอบคุณแทนแทนเรียกว่าแทนคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านผอนะครับพี่เอของเรา นะครับ ที่ได้ช่วยแล้วก็ทีมด้วยนะครับ ที่ได้ช่วย ช่วยทำให้วันนี้เนี่ย ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะครับ เราก็ประสบความสำเร็จได้งานดีๆ กลับบ้านไปนะครับ ก็อยากจะขออนุญาตมอบเป็นเข็ม ธงชาติไทยกับโดฮา นะครับ เพื่อที่จะให้ ท่านอธิบดีนะครับเนี่ยได้ระลึกถึงตอนที่เวลาเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน นะครับ